แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย สนับสนุนโดยเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ได้ไม่เหมือนกัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เมนูจี
เมืองไทยชอบกินรสชาติจัดจ้าน เราจึงตามหาเมนูแซ่บถูกปาก จี๊ดถูกใจจนต้องร้องซี๊ด
สดจี๊ด
อร่อยแซ่บกินสดแค่เห็นก็จี๊ด
ไทย
โดย 4 พิธีกร เจ้าของรายการโทรทัศน์และผู้สร้างแรงบันดาลใจด้านธุรกิจของไทย ก้องอัครรัตน์นิติพล แม่ค้าข้าวแกงขวัญใจมหาชน เจ๊จงหมูทอด100 ล้าน ตลกคิ้วทองหล่อหาอารมณ์ดี บอลเชิญยิ้ม นางร้ายหน้าสวยนิสัยน่ารัก แก้มบุ๋มปริยดาสิทธาชัย แซ่บสดจี๊ดพาซีดย่านศรีนครินทร์เลียบทางด่วน ชิมสามเมนูแซ่บเกิดใหม่จากวัตถุดิบพื้นบ้านของเมืองไทย แซ่บใต้แบบยำๆกับเมนูยำไตปลา เมนู create เองจากวัตถุดิบพื้นบ้านใต้แท้ๆน้ำไตปลาจากอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์นำมายำรวมกับปลาโอตัวใหญ่ สดใหม่ทุกวัน จากแพปลาสมุทรสาคร ที่เป็นแหล่งขายวัตถุดิบทะเลที่ใหญ่ที่สุดในไทย ศาสตร์สารพัดสมุนไพรไทยจนรสจัดจ้าน เชิญลองยำรสมือคนใต้ มีที่นี่ที่เดียว ร้านบ้านขมิ้น แซ่บร้อนสองภาคกับเมนูงบหมูใบยอ เมนูพื้นบ้านจากเมืองเหนือ ที่นำมาดัดแปลงใหม่ โดยใช้วัตถุดิบชั้นดีจากภาคกลาง สันคอหมู กุ้งแชบ๊วย ปลาช่อน และใบยอ เกิดเป็นงบหมูน้องใหม่ ที่รวมสูตรแซ่บจากเหนือและกลางไว้ในจานเดียว หาทานได้เฉพาะร้านบ้านพี่เล็กเท่านั้น แซ่บใต้ไข่ใหญ่ กับเมนูไข่ครอบผัดพริกขี้หนู สรรหาวัตถุดิบไข่ครอบ ของดีเมืองสงขลา ไข่เป็ดดองเค็ม ที่เนื้อแน่นหนึบหนับรสเค็มกำลังดี ผัดรวมกับเครื่องเทศไทยรสร้อน อย่างพริกขี้หนูสวน เมนูหนึบหนับแต่เผ็ดจนน้ำตาไหล โดยรสมือจากชาวใต้ หนึ่งเดียวจากร้านครัวคุณอิน ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลบัตรสมนาคุณจากร้านครัวคุณอิน ติดตามกติกาการร่วมสนุกได้ที่ Facebook Fanpage แซ่บสดจี๊ด คนรักอาหารใต้พื้นบ้านห้ามพลาด แซ่บร่อยแรงกับเมนูยำไตปลา เมนูหากินยาก ที่มีวัตถุดิบไตปลาของดีจากอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี น้ำสีเข้มข้นคลักด้วยการนำไส้ปลาทูมาหมักเกลือ ให้ได้รสชาติเค็มกำลังดีนำมาคลุกเคล้ากับปลาโอ หรือปลาทูน่าชนิดหนึ่ง ปลาโอจากทะเลน้ำลึกนี้ คือวัตถุดิบของดีจากอ่าวไทย ส่งความสดจากแพปลาสมุทรสาครลำตัวใหญ่ เนื้อแน่น ฟู ไม่ยุ่ย ให้รสสัมผัสเคี้ยวมันนำมายำแซ่บด้วยสมุนไพรไทยรสร้อน ขมิ้น ขิง ตะไคร้ ใบมะกรูด พร้อมเสิร์ฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเราสองคนในรายการแซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
แซ่บสดจี๊ด วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมและพี่ก้องครับมาหาอะไรแซ่บๆกินในกรุงเทพของเราและวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเด็กจะบอกว่าเป็นอาหารเมนูแบบว่าแซ่บที่คิดเองทำเองไม่มีร้านไหนทำเมนูนั่นคือยำไตปลาครับผมบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่หายากมากเชิญครับคุณผู้ชมครับไปดูครับว่าวัตถุดิบเขามีอะไรบ้างกับยำไตปลาเชิญครับ
ครับ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
สวัสดี ชื่อเล็กค่ะ
พี่ก้องเขาสงสัยครับว่าทำไมไตปลาเนี่ยสามารถเอามาทำเป็นยำได้เพราะปกติมีแต่แกงไตปลา
ครับ
ต่างจังหวัดนะคะเขาจะใช้พวกยำไตปลาพวกนี้ค่ะ เพราะว่าคนชอบกินพวกสมุนไพรใช่ไหมคะเขาก็เลย
ครับ
ดัดแปลงเอาวัตถุดิบพวกสมุนไพรเนี่ยค่ะมาใส่เครื่องยำ
ไอ้ความอร่อยของไอ้ไตปลาเนี่ยมันคืออะไร
ไตปลาที่ได้มาเราจะนำมาจากที่อำเภอบ้านนาสารค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
อ๋อ
เขาจะทำสะอาดนะคะ แล้วก็รสชาติไม่เค็มมาก
ฮะ มันมีความวิเศษจากอย่างอื่นยังไงครับ
เออ
ใช้ยำกับปลาโอค่ะ ใช้ปลาโอย่าง
อ๋อ
ปลาโอนี่นำมาจากไหนฮะ
สมุทรสาครค่ะ
อ๋อ
ทำไมต้องเป็นปลาโอที่สมุทรสาคร
เนื้อจะค่อนข้างเยอะค่ะ
ไตปลา
แล้วก็เนื้อจะแน่นหน่อย แล้วก็มันตระกูลเดียวกับพวกปลาทูเหมือนพวกปลาแมคเคอเรลอะค่ะ
อยากจะเห็นวัตถุดิบอยากจะเห็นหน้าตาของเจ้ายำไตปลาเนี่ยครับ
ครับผม
อ่ะถ้างั้นผมขออนุญาตพาพี่ก้องเข้าครัวได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อ่าเชิญค่รับ
เชิญเลยคะ
เชิญครับ
ไตปลาเพิ่งเคยเห็นนะผมก็เห็นนะเนี่ย
เป็นไงพี่
เวลามาคือมาแบบนี้เลย
เราต้องเอามาต้มก่อนนะคะ
อ๋อ
ต้มประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็กรองเพื่อเอาเศษพวก อะไรที่มันยังไม่ละลายค่ะมันจะออกเค็มๆมันยังไม่ได้ปรุง
ผมขอชิมนิดนึงผมอย
ชิมได้เลยเหรอ
อะไรอะค่ะมันก็จะ
ากชิมรสชาติว่ามันเป็นยังไงผมบอก
อย่างนั้นเลยเหรอ นี่ไงโอ้โห
<laughs>
ว่าไงครับหม่อมครับ
แม่เค็มได้ที่จริงๆอร่อย
<laughs> แต่อร่อยใช่ไหม
อร่อยครับผม
<laughs> อันนี้คือ
เป็นปลาโอย่างค่ะ
ครับ
ใช้เตาถ่านย่าง แล้วถึงจะเอามาแกะให้ได้เนื้ออย่างเดียวจะเอาก้างออกหมดเลย เพราะว่ายำไตปลาเราจะไม่มีอะไรที่กินไม่ได้
เนื้อแน่นมากพี่ก้อง
เด้งดึงดึงดึง
แล้ววัตถุดิบต่อไปครับ
มีขิงค่ะ มีกระชายมี
ฮะ
ขมิ้น มีหอมแดงซอยนะคะ มีข่าค่ะ มีใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้
ผมถามหน่อยว่าทำไม
แล้วก็มะนาว
อาหารใต้เนี่ยสามารถจะมีขมิ้นกับทุกเมนูเลย
หนึ่งคือให้สีค่ะ สีที่สวยงามค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งถ้าเวลาเขาใช้พวกแกงเนี้ยค่ะ
ฮะ
ที่เป็นพวกประเภท ของคาวหรือเงี้ยมันจะช่วยดับกลิ่นคาวได้ด้วย
ครับ
และอะไรที่พี่เล็กคิดว่ามันถึงลงตัวกันนะครับ
น้ำมะนาวก็ส่วนหนึ่งนะคะ มันจะตัดความเค็มของตัวน้ำไตปลาได้ดี
ครับ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ พวกเครื่องพวกนี้ค่ะ เวลาเราใส่คลุกลงไปน้ำของตัวหอมแดงหรือพวกสมุนไพรต่างๆ มันจะออกมา แล้วรสชาติมันจะนัวมากขึ้น
พี่เล็กครับสูตรนี้พี่เล็กคิดเองหรือยังไงครับ
เป็นของที่คุณแม่ทำให้ทานคุณยายทำให้ทานกินมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ฮะ
เพราะว่าคนต่างจังหวัดเขาจะทานผักทานอะไรเป็นหลักอยู่แล้ว ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์สักเท่าไหร่อะค่ะ
อืม
ครับ
ครับงั้นขอดูวิธีการทำหน่อยไหมครับ แล้วทำโชว์อย่างนี้ไม่กลัวร้านข้างๆเอาไปทำเลียนแบบ
ไม่กลัวครับเพราะเอาจากร้านข้างๆมาเหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรนะ ฮะ
ข้างๆเป็นโรงพยาบาลสัตว์ค่ะ
อ๋อ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บ
เป็นเมนูที่ทำไม่ยากและตอนนี้ครับพี่ก้องครับ
ครับผม
ยังค่ะยังค่ะอีกนิด
อีกยังไง
ฮะ
นึง
อ๋อยังมีอีกเหรอฮะ
ฮะ
เดี๋ยวเราโรยพริก
โอ้ สนุกมือนะครับพี่เล็กครับใส่สนุกมือเลยนะ
ฮะ
ใส่สนุกมือเลยค่ะ
ครับผม โอ้โหและนี่คือยำไตปลา
เมนูยำไตปลา เมนูยำแบบใต้ๆสำหรับคนรักอาหารปักใต้พื้นบ้านคัดเฉพาะปลาโอไซส์ใหญ่ ที่ย่างจนสุกแล้วนำมาคลุกกับน้ำไตปลา ที่หอมอบอวนไม่มีกลิ่นคาว เคี่ยวกับสมุนไพรไทย เพิ่มความร้อนแรงทำให้มีรสชาติไตปลาซึมอยู่ในเนื้อปลาโอทุกๆคำ รสสัมผัสนุ่มนุ่มแน่น ไม่เละ เมนูเผ็ดจัดจ้าน หอมแรงจนแขกทุกโต๊ะต้องสั่งมาลอง
กลัวแซ่บไม่พอ
เพราะเขารู้ไงร้านเขารู้ว่าพี่ก้องเนี่ยเป็นคนชอบกินเผ็ดๆนะฮะ
ครับผม เนื้อปลาเต็มคำ
เม็ดพริกเป็นไง
มันมาทีหลังแต่ว่ามันมาเต็มเฮ้ยแต่ต้องขอบอกว่าอร่อยจริงๆนะ
ครับ
ความเข้มข้นบอกว่าความหอมของแบบปลาย่าง
ครับผม
กลิ่นแบบสมุนไพรเฮ้ย แต่เผ็ดว่ะ เป็นไง
น้ำไตปลา
ฮะ
มีความเค็ม มีความมันในตัวพี่ บวกกับกะทิแล้วก็ สมุนไพรโอ้โหแน่นมากพี่ก้องครับ
ครับ
ไหนๆวันนี้พี่ก้องมาแล้ว
ฮะ
ไม่มีแค่เมนูนี้เมนูเดียวนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
มีเมนูเสริม
คือ โอ้
นี่คือเมนูเสริมครับของร้านป้าขมิ้นครับพี่
ครับผม ฮะ
นี่ครับ แกงยี่ลาปลาอินทรีครับอีกหนึ่งเมนูครับพี่ก้องครับ
ครับ
นี่ครับสตอผักกะปิฮะ
อ๋อ
เป็นไงนี
โอ่้ ถ้ามาก็ขอแนะนำให้สั่ง3เมนูนี้นี่ยำไตปลา
นี่ ครับผม แกงยี่ลาปลาอินทรี
แกงขมิ้น
ฮะ
สตอผัดกุ้ง
นี่
รับรองว่าแซ่บสดจี๊ด
แซ่บสดจี๊ด
ค่ะสำหรับท่านที่ชอบอาหารใต้รสชาติจัดจ้านนะคะเชิญชวนที่ร้านบ้านขมิ้นค่ะอยู่หลังเสรีวิลล่าซอย4นะคะขอบคุณมากค่ะ
เส้นทางความจัดจ้านสู่ร้านบ้านขมิ้น ให้ขับรถบนทางพิเศษเฉลิมมหานคร ตัดเข้าสู่ถนนบางนาตราด ขับตรงอีกนิดแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทพารักษ์ ขับตรงตามทางเรื่อยๆ แล้วเตรียมเลี้ยวเข้าซอยศรีนครินทร์ 57 ข้างๆพาราไดซ์พาร์ค เลี้ยวเข้าสู่ซอยเสรีวิลล่าแยก 2 จากนั้นเลี้ยวเข้าซอยเสรีวิลล่า 4 ร้านบ้านขมิ้นตั้งอยู่ทางขวามือค่ะ เมนูหายากจานต่อไป เตรียมแซบกับงบหมูใบยอ เมนูงบโบราณรวมสุด2ภาค จากร้านบ้านพี่เล็ก ติดตามช่วงหน้าค่ะ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดแซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
เสิร์ฟแซ่บจาน2เมนูงบหมูใบยอ เมนูงบดัดแปลงใหม่ ที่มีวัตถุดิบหลักคือ สันคอหมู กุ้งแชบ๊วย ปลาช่อน และใบยอ เมนูนี้เลือกใช้สันคอหมู เนื้อส่วนที่ราคาแพงกว่าส่วนอื่น เพราะเป็นเนื้อที่ติดหนัง ติดมันมาก จึงให้ความนิ่ม หวาน และอร่อยได้โดยไม่ต้องผ่านการหมัก เพิ่มนัวด้วยกุ้งแชบ๊วย กุ้งทะเลน้ำลึก เนื้อเด้ง กรอบ รสหวานมันที่หลายคนติดใจ ตามด้วยปลาช่อน ปลาแม่น้ำที่มีไขมันในเนื้อเยอะ เนื้อจึงนุ่มมันกว่าปลาแม่น้ำอื่นๆนำมาปรุงพร้อมกับใบยอ สมุนไพรใบใหญ่มากสรรพคุณ ที่มีรสออกมันและมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ตัดความละมุนด้วยเครื่องเทศรสจัดจ้าน พริกขี้หนูสวน พริกขั่ว ขมิ้นเหลือง ตะไคร้ ผิวมะกรูด พร้อมเสิร์ฟ
พี่บอลครับ
ครับผม
แหมพาไปชิมอาหารใต้มาแล้วผมยอมแพ้ไม่ได้
ฮะ ทำไมครับพี่
ก็ลองหาของที่จะอร่อยเทียบของคุณบอลไงครับเดี๋ยวผมจะพาไปทานอาหารเหนือดีไหม
อาหารเหนือกับเจ้าโอ้ยม่วนขนาดกับเจ้า
อาหารเหนือ เจ้ามันคืองบหมูครับมันเป็นอาหารชาววังของคนที่นั่นนะครับ
ผมไม่เห็นภาพผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะแซ่บขนาดไหน
แต่อันนี้มันเผ็ดจี๊ดแบบต่อมน้ำลายกระเพื่อมเลยฮะ
แม่ถ้าพูดแบบนี้ช่วยพาผมไปแซ่บหน่อยครับ
ได้เลยครับเดินเข้าซอยไปอีก8 กิโลก็ถึงแล้วครับตรงนี้ครับ
เท่าไหร่นะฮะ
8 กิโลฮะ
อ๋อไปคนเดียวนะครับผม
<laughs> แม่สวัสดีครับน้องติ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ประวัติความเป็นมาของไอ้งบหมูนี่มันคืออะไรครับคุณแม่ครับ
งบก็จะเป็นอาหารทางภาคเหนือค่ะ
อ๋อ
พี่เล็กอะค่ะเขานำมาดัดแปลงเพิ่มเติมให้ถูกปากรสคนทางภาคกลางหน่อยค่ะ
ครับ
ปกติงบนี่ที่เขาใช้พวกปลาซิวปลาสร้อยทำอะแล้วเขาก็เอาไปหมก
ซิวปลาสร้อย
ปลาตัวเล็ก
ไปห่อใบตองแต่ทางเราเนี่ยเปลี่ยนเอามาเป็นห่อใบเอาใบยอมา
อ๋อ เรียกได้เลยพอคุณแม่มาปรับไฮโซขึ้นเลยมีอะไรบ้างนี่
ครับผม ปั๊บ
ดิบก็จะมีสันคอหมูค่ะ
มีหมู ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีกุ้งแชบ๊วย
ฮะ
กุ้งแชบ๊วย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีปลาช่อนค่ะ
โอ
อืม้
เครื่องปรุงนะคะ
ครับผม
ก็จะมีพริกไทยค่ะ
พริกไทย
ไทย
ค่ะมีกะปิค่ะ
กะปิโดนกะปิอีกแล้ว
แล้วก็ใบมะกรูด พริกไทยดำ ขมิ้นเหลือง ผิวมะกรูด ตะไคร้ค่ะ พริกแห้งค่ะ พริกขี้หนูสวน กระเทียม หอมแดง แล้วก็ใบยอ
สำคัญคือใบยอ ใบยอกินได้
ใบยอกินได้
ใบตองกินไม่ได้เอาไว้ห่อกระเห่านะ
เห่าอ๋อหมาเห่าใบตองแห้งแห้
ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกเลยนะ
ใส่อะไรบ้างครับ
กลิ่นหอมออกมาแล้วนะสมุนไพร
อุ้ยได้กลิ่นไหมคะ
ได้กลิ่น
กลิ่นผิวมะกรูด
นี่กลิ่นเลยกลิ่นผิวมะกรูด
ใช่ค่ะได้กลิ่นไหมคะ
ว่ากลิ่นผิวมะกรูดไม่อยากดมอยากดมกลิ่นผิวคุณปิงปิง แต่ไม่ได้
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ด
ครับผมบอกได้บอกแล้วเดี๋ยวว่าแสบทวารครับ
ฮะ
ทั่วไทย เมนู
เรียบร้อยแล้วนะครับคุณ
ร้อย
ครับโอ้
ทีวีครับ
แล้วค่ะ
โห
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บ
เทดีกว่าไหมครับ
พอแบบไม่ใส่ใส่นิดเดียวค่ะใช่พอแบบหน้ากระทะ
ไม่เยอะอ๋อ
ใบยอ
ใบยอ
ทอดข้างๆเลย เดี๋ยวเรา
อ๋อใส่ลงไปในกระทะเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เรียบร้อยครับและนี่คือ
งบหมูใบยอ
ฮะ
ฮะ
เมนูงบหมูใบยอ เมนูโบราณภาคเหนือที่นำมาประยุกต์ให้เข้ากับภาคกลาง เนื้อจากสันคอหมู พอนำมาสับละเอียดก็ยิ่งนุ่มละมุนลิ้น ตักเนื้อปลาช่อนสีขาวเอาเข้าปากก็ยิ่งฟิน กุ้งแชบ๊วยไซส์พอดีคำ กัดปุ๊บเนื้อเด้ง ทุกๆคำจะมีความหอมของใบยอ และรสชาติร้อนแรงจากสมุนไพรไทย กินแกล้มกับเครื่องเคียงพริกขี้หนูสวนก็ยิ่งจัดจ้าน เกิดเป็นเมนูแซ่บสองภาคที่ทานแล้วจัดจ้านทั่วประเทศไทย หาทานได้ที่ร้านบ้านพี่เล็กเท่านั้นค่ะ
เสร็จแล้ว
มันเป็นแผ่นที่ดูสวยงามน่าทานมาก
คุณต่างถิ่นเชิญชิมเลยครับ
ครับผม ไม่ใช่ว่าอาหารเหนือ แต่ไม่มีรสชาติคุณผู้ชมครับ
ครับ
นี่ฮะเค็มเผ็ด อร่อย อยู่ในจานจานนี้ครับ
กลิ่นสมุนไพร เราแบบเตรียมนิดๆเค็มหน่อยๆความเค็มน่าจะมาจากกะปิเนาะ
ใช่พี่
แล้วก็นุ่มพอใส่ปลานะชิ้นไหนที่มีปลาอยู่นะ มันหวานแทรกเข้าไปด้วยเนาะแต่มาแถวนี้แล้ว
ทำไมฮะ
งบอย่างเดียวมันไม่พอ
เมนูเสริมมีนะครับพี่ก้องครับผม
ดังต่อไปนี้
โอ้โหน่ากินมากอะไรบ้างครับพี่
ทีละอันเลยนะครับนี่ซี่โครงหมูผัดพริกกะเหรี่ยงซุปเนื้อ
ฮะ ครับผม
ติดเอ็นครับอันนี้พี่บอล
ครับผม
แกงส้ม
ฮะ
พริกสดหน่อไม้ดองอันนี้ครับไข่กวนครับ
บอกได้เลยว่า
แซ่บสดจี๊ด
แซ่บ จี๊ด
สำหรับแขกที่อยากมาทานอาหารที่ร้านบ้านพี่เล็กนะคะเรามี รายการอาหารอร่อยเป็น งบหมูห่อใบยอเผาค่ะ
เส้นทางแซ่บสู่ร้านบ้านพี่เล็ก ใช้ทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์มุ่งไปแขวงบางนา เลี้ยวซ้ายตัดเข้าสู่ทางพิเศษเฉลิมมหานคร จากนั้นขับตรงเส้นคู่ขนานบางนาตราด ตรงอีกนิด แล้วจึงเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเทพารักษ์ ขับตรงไปจะเจอแยกหนองบอนประเวศ เลี้ยวขวาเข้าเฉลิมพระเกียรติร9มุ่งซอยสาย1ร้านบ้านพี่เล็กอยู่กลางซอยค่ะ เมนูต่อไปตามไปแซ่บร้อนแรงสไตล์ปักใต้ กับเมนูไข่ครอบผัดพริกขี้หนู วัตถุดิบชั้นดีจากเมืองสงขลาติดตามช่วงหน้าค่ะ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดแซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
ปิดท้ายความจัดจ้านด้วยเมนูแซ่บใต้ไข่ใหญ่ เมนูไข่ครอบผัดพริกขี้หนู ไข่ครอบของดีเมืองสงขลาคือไข่แดงสุดอร่อย จากกรรมวิธีถนอมอาหารของแถบทะเลสาบสงขลาที่คัดเฉพาะไข่แดงของไข่เป็ด2ฟอง มารวมไว้ในฟองเดียว แล้วโรยเกลือเพื่อดองเค็ม ไข่ครอบนี้จึงมีรสเค็มพอดี เนื้อแน่นเต็มฟอง สัมผัสหนึบหนับ ทวีคูณความแซ่บด้วยการผัดรวมกับเครื่องเทศไทยรสร้อน อย่างพริกขี้หนูสวน พริกไทยอ่อน และใบมะกรูดทอดกรอบกรอบน่ากินน่ากิน
นี่
ครับ
เมื่อกี้พี่ก้องพาผมไปกินอาหารเหนือ
ฮะ
ตอนแรกผมพาไปร้านอาหารใต้
เออ
ผมกลับมาร้านใต้เหมือนเดิมครับ
ครับ
อาหารใต้วันนี้ที่ผมจะบอกคือพาพี่ก้องมากินไข่ครับเขาเรียกว่าไข่ครอบ
ไข่ครอบ
ครับผม
เกิดมาเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยไข่ครอบ
คือไข่แดงครับพี่ที่คนใต้เขาเรียกว่านำมาถนอมอาหาร
อ๋อ
และไข่ครอบนี้อยู่ที่ร้านครัวคุณอินครับผม
โอ้โหครัวคุณดิน
ครับ
ครัวคุณดิน
เชิญ เชิญครับผม
อ๋อขอบคุณครับอ๋อสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณพ่อวิทย์ครับผม
อ๋อสวัสดีเป็นทางการอีกทีครับ
ครับครับ
เขาสงสัยนะสงสัยหนาครับว่าไข่ครอบมันคืออะไร
ไข่ครอบเนี่ยมันเป็นไข่ที่มีชื่อของทางจังหวัดสงขลา
วันนี้พี่บอลบอกผมแซ่บสดจี๊ดไอ้ไข่ที่ว่าเนี่ยมันแซ่บด้วย
ฮะ
ไข่ครอบผัดพริกขี้หนูครับ
แล้วบอกเลยว่าพี่ก้องครับถ้าอยากกินเมนูนี้ครับคุณไม่สามารถไปทานร้านอื่นได้ต้องที่ร้านนี้ร้านเดียว
ร้านเดียว
แซ่บแน่นอน
แน่นอนครับ
อ๋องั้นขอดูได้ไหมวิธีการทำ
ยินดีครับ
แล้วขอชิมด้วยนะ
เชิญครับ
ขอได้ไหมขอได้ไหมครับคุณพ่อ
ครับผม ตักคนพ่อทางนู้นครับโอ้โห
เอาละขอโทษนะครับ
ไม่ได้แก่กันนะครับผม
<laughs> นิดหน่อยกันเล่น
ไข่ครอบ วัตถุดิบพื้นบ้าน ภูมิปัญญาของชาวประมงแถบทะเลสาบสงขลา ที่คิดนำไข่เป็ดมาแยกไข่ขาว แล้วนำมาย้อมอวน แห และอุปกรณ์จับปลา เพื่อไม่ให้ขาดง่าย ดังนั้นไข่แดงจึงเหลือเยอะมาก ชาวบ้านจึงคิดนำไข่แดงมาถนอมอาหาร ด้วยการดองเค็ม วิธีการคือนำไข่แดงมาใส่รวมกัน2ลูกแบบนี้ โรยเกลือปริมาณพอดี แล้วนำเปลือกไข่มาครอบปิดไว้ ดองทิ้งไว้ประมาณ 6 ชั่วโมงถึง 1 คืน เพื่อให้เกลือเนี่ยซึมเข้าเนื้อไข่ จากนั้นก็นำไปนึ่งให้ผิวไข่แดงสุกหนึบหนับ แต่เนื้อข้างในไหลเยิ้มเป็นยางมะตูม น่ากินน่ากิน
นี่แหละครับไข่แดงครับพี่ก้องครับ
ครับ อันนี้เอาไปหมักเกลือ
ครับผม
6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
ได้เลยเดี๋ยว
เสร็จแล้วเอาไปนึ่ง
ภาษาอะไรอะ
<laughs> ผิดภาคหรือเปล่าพอเอาไปนึ่งเสร็จแล้วมันเก็บได้กี่นานขนาดไหนครับ
เก็บได้ประมาณ2 อาทิตย์
เรามาชิมไข่ดิบๆกันก่อนดีกว่าไหม
ฮะ
ออน ไอ้โอ้ตกแล้วเสียดายอดกินเลย เหมือนไข่ออนเซ็น
วัตถุดิบในการทำไข่ข้อผัดพริกขี้หนูมีอะไรบ้างครับพ่อครับ
มีพริกขี้หนู
ฮะ
มีกระเทียม
อืม
นะครับแล้วก็มีใบมะกรูดแล้วก็พริกสด
กระเทียม
นี่พริกไทย
พริกไทยสด
ฮะ
ครับผมเกลือ
ครับ อันนี้เป็นเครื่องปรุงมี
ผงปรุงรส
ครับ
เกลือของปรุงรส
พริกไทยโขก
อ๋อ
พริกไทยโขลกครับ
ฮะ นี่พระเอกของเราคือ
นะฮะ
นี่เป็นเครื่องเทศหมดเลย
ไข่ ขอดูวิธีการทำหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวให้พ่อครัวมาเลย
ถ้าพร้อมแล้ว อ๋อพ่อครัวแล้ว
เปิดตัวเปิดตัว
เชิญพ่อครัวเชิญพ่อครัว
สวัสดีครับ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับผม
ไม่อยากคุยกับพี่เลยพี่เป็นคนหัวสูงมาก
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด
ครับ
พ่อเมนูนี้รสชาติอะไรที่เด็ดสุดพ่อ
มันกลมกล่อมอ่ะมันนัวมันกลมกล่อม
มันกลมกล่อมมัน
เผ็ดขึ้นจมูกแล้ว
ฮะ พ่อทำยังไงทำไมไข่ถึงไม่เละอะฮะ
ไข่ที่กรรมวิธีที่ทำมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ฮะ ฮะอ๋อมันเกาะตัวมาก่อนอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
ไข่เขาดี
ผมอยากให้คุณผู้ชมนะฮะเข้าไปอยู่ในครัวเหมือนพวกเราจังเลยนะครับ
ไทย
นี่ครับเมนูไข่ครอบผัดพริกขี้หนูเสร็จแล้วจ้า
เมนูไข่ครอบผัดพริกขี้หนู เมนูที่ใช้วัตถุดิบเนื้อหนึบของดีเมืองสงขลา ไข่ครอบสีส้มเนื้อเหนียวเกาะกันแน่น ตักครึ่งปุ๊บ เห็นไข่ยางมะตูมไหลเยิ้ม เคี้ยวและได้ความเผ็ดร้อนจากพริกขี้หนูสวน และพริกไทยอ่อน แซมเข้ามาตลอดคำ หอมอบอวนด้วยใบมะกรูดทอดกรอบกรอบ เมนูเหนียวหนึบรสมือใต้ ที่ใครได้ลองก็ยกนิ้วให้
พี่บอลครับ
ครับพี่
มันละไม้คล้ายกับแกล้มยังไงไม่รู้นะครับเนี่ย
โอ้ยอย่างนี้เรียกว่ากลับปากเลยครับผม ลองดูนะพี่ก้อง หนึบนุ่มละมุน
ไอ้สมุนไพรในพริกขี้หนูที่ลายล้อมเนี่ยมันขึ้นจมูกลงตัวกำลังดีเลยครับ
ที่เข้ามากพี่ใบมะกรูดเนี่ย
ฮะ
นะพอกินใบมะกรูดด้วยรู้สึกอร่อยอ่ะไม่ได้มีแค่นี้ครับพี่ก้องครับผมมีเมนูเสริมให้พี่ก้องได้ชิมอีกครับ
ครับ ไหนครับ โอ้
นี่
ดูน่าจะเผ็ดร้อนมากๆเลยมันคือ
ผม แกงคั่วเห็ดแครงกุ้งสดฮะแกงเหลืองปลากระพง
แกงเหลืองปลากระพง
มันขี้หนู
มันขี้หนู
ครับผม
โอ้โหพริกขี้หนูว่าเผ็ดแล้วอันนี้มันขี้หนูเลยเหรอฮะ
ฮะ ครับผม
ทั้ง3เมนูนี้ผมว่ามาแล้วต้องสั่ง
เพราะว่าเมนูทั้งหมดนี้
แซ่บสดจี๊ด
แซ่บสดจี๊ด
พูดถึงอาหารปากใต้พื้นบ้านนะครับอย่าลืมร้านครัวคุณอินนะครับ
ใครอยากแซ่บกับเมนูพื้นบ้านปักใต้ ตามไปร้านครัวคุณอิน เพียงใช้ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์มุ่งแขวงลาดพร้าวเลี้ยวซ้ายตัดเข้าเส้นประดิษฐ์มนูธรรม จากนั้นมองหาซอยประดิษฐ์มนูธรรม 23 ร้านครัวคุณอิน ตั้งอยู่ต้นซอย เปิดบริการทุกวันเวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาค่ะ อาทิตย์หน้าตามไปชิมความแซ่บแบบเหนือๆที่ย่านเอกมัย ติดตามชมได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 12 นาฬิกาทางช่องเลข 24 True4U
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย เมนูซี๊ด